สำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการลงโปรแกรมหรืออัปเดต โปรแกรมต่างๆนะครับ จากทางร้านเรานะครับ ให้ลูกค้าเปิดโปรแกรม AnyDesk นะครับ อยู่ ที่หน้าจอของลูกค้านะครับ จะเป็นรูปลักษณะนี้นะครับดับเบิลคลิกขึ้นมา1ทีนะครับ จะเห็นเลข address นะครับ ให้ลูกค้าส่งให้กับทีมงานนะครับ ทีมงานจะใช้เลขนี้เข้าไปทำการอัปเดตและลงโปรแกรมต่างๆ ให้กับลูกค้านะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วันนี้ผมจะทำการเข้าไปนะครับ ลงโปรแกรมให้กับลูกค้านะครับ ผมก็จะพิมพ์ เลขตัวนี้เข้าไปนะครับจากนั้นนะครับ ให้ลูกค้ากดยอมรับนะครับ โดยกดที่ปุ่มสีเขียวนะครับ accept นะครับที่เป็นรูปโล่นะครับ1ทีนะครับ แบบนี้แบบในคลิปนะครับ กด yes ไปนะครับ ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ กด yes อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้ผมด้วยนะครับ คลิกไป1ทีครับลูกค้า แล้วก็กดเป็น full access นะครับ ตามคลิปนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับปล่อยเมาส์วางคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ ผมก็จะทำการควบคุมหน้าจอลูกค้าได้แบบในคลิปตัวอย่างนี้เลยนะครับ ก็ผมก็จะเอาไฟล์ต่างๆ ไปลงให้นะครับ รวมถึงการติดตั้งโปรแกรมนะครับ ก็จะทำได้ผ่านการออนไลน์แบบนี้นะฮะส่วนใครที่ยังไม่มีโปรแกรม AnyDesk นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็จะมีคลิปสอนดาวน์โหลดอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับผม